เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะรักท่านเอง บทที่ 40 สุนัขล่าเนื้อที่จมูกไม่ทำงาน ย่อมใช้การไม่ได้ เฉินเฮ่าย่อมไม่มีทางมาขัดขวางมู่ไปหลิว หลายวันมานี้ พวกเขาจึงทำภารกิจลุล่วงอย่างดี แผนที่ถูกซุกซ่อนในเรือนของท่านสามสกุลกูวาดอยู่บนแจกันใบหนึ่ง กู้ไหวหมิงต้องงัดวิทยายุทธแปลงกายเป็นสุภาพชนบนขื่อคา ลักลอบขโมยออกมา แล้วเอาของปลอมไปตั้งไว้แทน ยามนี้ที่ต้องทำคือ เตรียมตัวออกจากหุบเขากิเลนเท่านั้น แต่คล้ายใครบางคนจะไม่อยากให้พวกเขาออกไปเร็วนัก คนผู้นั้นคือคุณชายรองสกุลกู บุรุษที่เคยเลือกซื้อของใกล้ฮั่วอี้หรานในวันนั้นนั่นเอง โชคร้ายหน่อยที่มู่ไปหลิวเป็นคนความจำดียิ่ง โดยเฉพาะเรื่องบุรุษที่เข้าใกล้ภรรยาเขาเกิน3ชื่อ ในรุ่งเช้าวันที่ต้องเดินทางออกจากหุบเขากิเลน มู่ไปหลิวหรือคุณชายไปซินก็ได้รับเทียบเชิญ นัดหมายกันที่สวนไผ่ของสกุลกู่สายหลัก มู่ไปหลิวเองก็ไปตามเทียบเชิญ อย่างไม่ร้อนอกร้อนใจใดๆ คุณชายรองสกุลกู่สวมอาภรณ์สีน้ำเงินเข้ม ท่วงท่าสุขุม คัมภีรภาพอย่างยิ่ง กลิ่นอายทั่วร่างแฝงความเป็นปัญญาชนอยู่หลายส่วน นับว่าเป็นบุรุษที่มีพร้อมทั้งรูปโฉมและฐานะ เมื่อเห็นอีกฝ่ายมาตามนัด คุณชายรองสกุลกูก็ยกยิ้มอย่างดีใจ เรียกพี่ไปไม่ขาดปาก น้ำชาหมดไปหนึ่งกา คุณชายรองสกุลกูคล้ายเหนื่อยล้าจากการเคี่ยวกรำของน้ำชาเต็มที่ ไม่รู้ว่าอืดเต็มท้องแล้วหรือยัง เขาจึงเข้าเนื้อหาการสนทนาที่ตรงประเด็นในที่สุด ใบหน้าเขาขึ้นสีแดงระเรื่อประหนึ่งหนุ่มน้อย พี่ชาย น้องสาวท่านนั้น นางมีบุรุษในใจแล้วหรือไม่ มู่ไปหลิวอมยิ้ม เอ่ยด้วยน้ำเสียงสุภาพต่อคุณชายรองสกุลกู นางมีใจให้ยอดบุรุษผู้หนึ่ง เยี่ยหานตงหรือ คุณชายรองสกุลกู่ย้อนถามเสียงสูงด้วยความตกใจ ใต้ล่านี้ยังมีสตรีที่อยากแต่งงานกับเทพสังหารองค์นั้นอีกหรือ ใหญ่พวกนางจึงอยากนอนกอดก้อนน้ำแข็งก้อนหนึ่ง ที่สำคัญน้ำแข็งก้อนนั้นรักมั่นในตัวบุตรสาวแม่ทัพจ้านเป่ยแห่งแคว้นเยี่ย หากสติดีก็ควรตัดอกตัดใจ รีบออกเรือนก่อนจะรั้งวัยสาวของตนไปมากกว่านี้ แต่แน่นอนหลายคนไม่ยอมแพ้ แล้วคุณหนูไปผู้แสนร่าเริงก็เป็นหนึ่งในนั้นได้อย่างไรกัน เขาเห็นนางมาหลายวัน ท่วงท่าร่าเริงแจ่มใส ไม่คล้ายข่าวลือที่ว่าเอาแต่ใจ และร้ายกาจแม้แต่น้อย จากนั้นเขาก็เฝ้าคำนึงถึงนางอยู่ทุกค่ำคืน พอรู้ว่านางและพี่ชายจะไปจากหุบเขากิเลน ใจเขาก็ร้อนรนทนไม่ไหว ร้อนใจจนอยากมาทาบทามด้วยตนเอง รอยยิ้มที่ประดับมุมปากแต่แรกพลันเหือดหาย มู่ไปหลิวคล้ายจะสำลักน้ำชา เยี่ยหานตรงอีกแล้ว ท่านย่ามันเถิด แต่มู่ไปหลิวก็ยังไม่แต่งภรรยาเอก แม้จะแต่งเฟยก็นับว่ายังเป็นที่หมายปองอยู่ เมื่อก่อนมู่ไปหลิวเป็นที่ชื่นชอบกว่าเยี่ยหานตงมาก นางชอบมู่ไปหลิวหรือ คุณชายรองสกุลกูนึกถึงใครอีกคนขึ้นมาได้ คนผู้นี้น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าไทอันหวางผู้นั้น คล้ายจิตใจที่บอบช้ำได้รับการฟื้นคืน มู่ไปหลิวพยักหน้ารับ รักฝังลึกมานานยิ่ง คุณชายรองสกุลกู่ทอดถอนใจ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ พี่ไป ข้าขอกล่าวตามตรง มิใช่ข้าดูแคลน ทว่ามู่ไปหลิวผู้นั้นช่างเลือกมากเกินไป น้องสาวท่านอาจจะเสียใจเอาได้ อย่างไรมอบนางให้ข้ารักถนอมเถอะ ข้าไม่รังเกียจตระกูลวานิช ข้ายินดีแต่งนางเป็นภรรยาเอก มู่ไปหลิวยกยิ้มจางๆอย่างไม่ร้อนใจ กล่าวเสียงราบเรียบ ข้ากลับเชื่อว่าน้องสาวข้าเข้าตามู่ไปหลิวแน่ จะไม่เข้าตาได้อย่างไร ในเมื่อมู่ไปหลิวยืนยันคำตอบให้เจ้าอยู่ตรงนี้ คุณชายรองสกุลกูคล้ายไม่ยินยอมและทำใจยอมรับมิได้ กล่าวซ้ำๆว่าให้พี่ไปคิดให้ดี มู่ไปหลิวยกยิ้มทว่าเป็นยิ้มที่ทำให้คนรอบข้างหนาวสั่นไปทั้งกาย กู้เหวยหมิงไว้อาลัยให้คุณชายรองสกุลกู่ล่วงหน้า ล่วงเกินอะไรไม่ล่วงเกิน มาล่วงเกินบุรุษที่แบกไหน้ำส้มมาเต็มไห เกร็ดย้อนของฝ่าบาทคือหัวเฟย เมื่อใดก็ตามที่มีผู้มีดวงตาแต่ไร้แววมาแตะต้อง ฝ่าบาทก็พร้อมจะกลายร่างเป็นมังกรที่อาบกลิ่นน้ำส้มเปรี้ยว เจ้าไม่รู้หรือว่าเหล่าชายบำเรอแคว้นข้าสิ้นอาชีพเพราะหัวเฟยมาแล้ว กู้เหวยหมิงชักจะเป็นห่วงอาชีพชายบำเรอแคว้นข้างเคียงขึ้นมาบ้างแล้ว หวังว่าฝ่าบาทคงไม่กระทำให้ตนเองขายหน้าด้วยการติดต่อไปขอปิดให้ทั่วใต้ล่า ข้าเองเป็นเพียงพี่ชายไม่อาจตัดสินใจได้ มู่ไปหลิวเอ่ยออกมาหนึ่งประโยคอย่างเรียบง่าย เชิญพี่ไปกล่าวเถิด ท่านพึงรู้ว่าชื่อเสียงเพ่ยเพ่ยนั้น เจ้าของร่างสูงมิได้กล่าวต่อ แต่ให้คุณชายรองสกุลกู่คิดเอาเองตามสะดวก ข้าไม่ถือสา เขาเฝ้ามองนางมาหลายวัน ไม่เคยเห็นอากัปกิริยาดุร้ายแม้แต่น้อย นางเป็นเพียงกระต่ายน้อยสีขาวตัวหนึ่งเท่านั้น ดูอย่างไรก็น่ารัก ท่านพ่อข้ารักถนอมเพ่ยเพ่ยมาก ข้อแม้ใดข้าก็ล้วนยินดี เขาพอจะทราบเรื่องท่านผู้เฒ่าไปรักและเอาอกเอาใจคุณหนูไปมาก่อนอยู่ เป็นธรรมดาของบิดาที่มีบุตรสาวน่ารักถนอม ว่าที่พ่อตานั้นจะเรียกร้องข้อแม้มากไป ก็นับว่าเหมาะสมแล้ว เห็นแก่คุณชายรองที่มีใจจริงต่อน้องสาวข้า เช่นนั้นก็เชิญท่านไปเจรจากับท่านพ่อของข้าเถอะ ส่วนเรื่องมู่ไปหลิวข้าจะเกลี้ยกล่อมนางเอง คุณชายรองสกุลกู่ยกยิ้มจนเห็นถึงฟันขาว ขอบคุณพี่ไป จากนั้นก็รีบร้อนไปหาบิดา ลืมแม้กระทั่งจะส่งผู้มาเยือนกลับ กู้ไหวหมิงใบหน้ากระตุก มองตามแผ่นหลังของคุณชายรองสกุลกู่อย่างเวทนา มู่ไปหลิวโบกพัด เดินกลับมาที่เหลาสุราอย่างสบายอกสบายใจ จากนั้นก็เตรียมเคลื่อนขบวนไปสถานที่สุดท้าย เผ่าอัคคี ฮัวอี้หรานแอบชำเลืองมองใบหน้าหล่อเหลาที่เป็นหายนะทางใจของสตรีทั่วใต้หล้าอย่างนึกสงสัย เขาดูอารมณ์ดีมากจริงๆ ดีจนน่าสงสัยว่าเกิดเรื่องดีๆใดขึ้น ข้าได้ช่วยสานต่อวาสนาให้คนคู่หนึ่ง มู่ไปหลิวกล่าวด้วยน้ำเสียงเจือความพอใจอย่างยิ่งยวด เฮ้อ หมายตาภรรยาเขาขวัญกล้าเกินไปแล้ว เดิมทีมู่ไปหลิวจะไม่ถือสา ถ้าอีกฝ่ายไม่เหนี่ยวรั้งจนน่ารำคาญ แต่คุณชายรองนั้นเซ้าซี้เกินไป เขาจึงช่วยให้สมหวังเสียเลย ในเมื่อคุณชายรองสกุลกูอยากแต่งกับไปเพ่ยเพ่ยนัก เขาก็ยินดีทำตัวเป็นเยื่อเหล่าผูกด้ายแดงให้ ส่งเสริมบุพเพวาสนารักให้ผู้คน กุศลแรงยิ่งกว่าทำบุญร้อยชาติ เป็นเรื่องดีโดยแท้ ฮัวอี้หรานเอ่ยชมอย่างจริงใจ กู้เหวยหมิงที่ขับรถมาแทบหลั่งน้ำตาด้วยความเวทนา คุณชายรองสกุลกู หัวอกบุรุษเช่นกัน เขาไม่โหดร้ายเลือดเย็นพอจะผลักผู้อื่นลงเหว แต่งภรรยาที่ดุร้ายไม่ต่างจากแต่งกับพยัคฆ์ในป่าดีๆนี่เองประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าหลังสงครามใหญ่หลายปี คุณชายรองสกุลกูที่ถูกพิษรักเล่นงาน ไม่ฟังเสียงทัดทานจากทางบ้าน ยืนยันจะให้บิดาสู่ขอคุณหนูสกุลไปเป็นภรรยา ด้วยความรักและหวั่นว่าบุตรชายจะตรอมใจตาย นายท่านสกุลกูจึงต้องออกหน้าเจรจายอมรับทุกเงื่อนไขของท่านผู้เฒ่าไป อาทิต่อไปบุตรชายของเขาจะไม่มีอนุภรรยา และทางบ้านสามีจะไม่ข่มเหงแก้วตาดวงใจในท่านสกุลไป พิธีวิวาเต็มไปด้วยความชื่นมื่นทุกฝ่าย หลังแต่งงานได้ไม่ถึงเดือน คุณชายรองสกุลกูก็เข้าใจถึงสัจธรรมหนึ่งข้อ สามีคือผืนฟ้าของภรรยานั้นเป็นเพียงคำลวงหลอก ไม่รู้ว่าผู้ใดมันเขียนเรื่องหลอกลวงใต้หล้าเช่นนี้ออกมา สัจธรรมที่แท้จริงคือ สามีคือฟ้า ภรรยานั้นยิ่งใหญ่กว่าท้องฟ้า คุณชายรองสกุลกู่นอนครุ่นคิดทุกค่ำคืน คุณหนูไปที่แสนเริงร่า ราวกับกระต่ายน้อยในตอนนั้น หายไปอยู่ซอกหลืบใดกัน ไฉนจึงดุร้ายขึ้นทุกวี่ทุกวัน อดีตเคยมีสามชนเผ่าที่รุ่งเรือง และมีประวัติเป็นมายาวนานกว่าแคว้นทั้งหลาย นั่นคือเผ่าวารี เผ่าอัคคี และเผ่าเมคา แต่สงครามใหญ่ที่ผ่านมา ด้วยความเมตตาของราชันเทพอสูร ทุกชีวิตได้หวนคืน ยกเว้นเผ่าเมคา ที่ต้องล่มสลายตามชะตาฟ้าดิน เดิมทีเผ่าอัคคีนั้นนับถือเทพอสูรจูเสวี่ยเป็นบรรพบุรุษ จึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมู่ไปหลิว ชาวเผ่าอัคคีรับรู้กันลับๆ ว่าอาจารย์ของเจ้าครองแคว้นมู่ คือเจ้าแห่งหุบเขาวิหก และแน่นอนเผ่าอัคคีทราบมาเสมอว่าเจ้าแห่งธาตุอัคคีไม่มีใจภักดีต่อราชันเทพอสูร และคิดเพียงว่ามู่ไปหลิวคือเหยื่อที่ถูกเลือกคนต่อไปเท่านั้น เทพอสูรจูเสวี่ยก็เป็นเช่นนี้ เลือกมนุษย์มาขัดแข้งขัดขาราชันเทพอสูรด้วยความบาดหมางตั้งแต่ครั้งบรรพกาลทำให้มีเหตุสังหารวิญญาณอยู่เนืองๆ แต่ทุกอย่างเริ่มควบคุมไม่อยู่ เมื่อเหยื่อเผยเขี้ยวเล็บคมกริบด้วยสองชีพจร คือผู้ฝึกยุทธและชีพจรแพทย์โอสถ ทั้งยังมีพลังยุทธสองธาตุในร่างกาย ฝ่าฟันจนขึ้นสู่ระดับเทพอสูรไร้พ่าย พลิกฝ่ามือคว่ำเมคา ทำให้มหาสมุทรคลุ้มคลั่งได้ สงครามที่ผ่านมา เผ่าอัคคีเป็นหนึ่งในเผ่าที่ถูกแคว้นมู่ตลบหลังยึดครอง หากทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลง วันนี้เผ่าอัคคีสมควรจะเป็นหนึ่งในดินแดนที่อยู่ใต้อานัตของแคว้นมู่ ถูกหมาป่าที่เลี้ยงไว้ตลบหลัง ทั้งยังแหวงกัดจนเป็นแผลเวอะว่า เผ่าอัคคีที่ทะนงตนว่าอยู่เหนือบรรดาแคว้นต่างๆมาตลอด หรือจะยอมรับได้ หลังสงครามหลายปีที่ผ่านมา หลับตาดูยังทราบว่าหนึ่งในคำสั่งลอบสังหารมู่ไปหลิวนั้น ต้องมีเผ่าอัคคีรู้เห็นอยู่สามส่วน ผู้คนในยุทธภพล้วนทราบกันดีว่าศีรษะเจ้าครองแคว้นมู่มีราคาสูงที่สุดในใต้หล้า ไม่อาจตีค่าออกมาเป็นจำนวนหีบหยกม่วงได้เสียด้วยซ้ำ มองไปทั่วสี่ทิศแปดทาง ข้าล้วนมีแต่ศัตรู มู่ไปหลิวเอ่ยยิ้มยิ้ม เขานั่งมองไปยังหนทางเบื้องหน้า ฝูงวิหกฟ้าบินอย่างนิ่มนวล มุ่งหน้าไปยังเผ่าอัคคี ดวงตะวันทอแสงสีส้มอ่อนจาง ผสมกับสีเทาหม่นของท้องฟ้าในยามโพล้เพล้ ฮัวอี้หรานนั่งรับฟังเขาเล่าว่าตัวเองยึดครองแคว้นและชนเผ่าอย่างไร ท่านวางแผนมานานแล้วหรือ ข้าวางแผนมาเนิ่นนาน ตั้งแต่ยังเป็นเพียงเด็กน้อยผู้หนึ่ง หมากที่วางไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม เดินต่อเมื่อแคว้นเหลียนยกทัพบุกแคว้นเยี่ย จากแคว้นใดที่แพ้ก็ดี เพราะท้ายที่สุดแคว้นเหล่านี้จะอยู่ในมือข้า หากแคว้นเยี่ยชนะ แคว้นอื่นก็ต้องฉกฉวยโอกาส ตอนที่กำลังพลแคว้นเยี่ยอ่อนแอ ข้าเพียงนั่งมองห่างๆ ให้สงครามสงบ แล้วค่อยยึดครอง บรรดาชนเผ่าก็เช่นกัน พวกเขาหยิ่งทรนงเกินไป จนลืมไปว่าข้ามิใช่เด็กน้อยในวันวานอีกแล้ว พวกเขาล้วนคิดว่ารู้จักข้าดี ราวกับนับทรัพย์ในคลังของตน แต่พวกเขาประเมินข้าต่ำเกินไป ไม่ทราบถึงความกระหายอำนาจในใจข้า ต้องการเพียงอำนาจเท่านั้นหรือ หากกล่าวตามตรง วางแผนตั้งแต่ยังเป็นเด็กน้อย ยามนั้นในความคิดของเด็ก สิ่งใดคืออำนาจ กระจ่างแจ้งแก่ใจแล้วหรือ นางคิดว่าควรจะมีสาเหตุที่มากกว่านั้น มู่ไปหลิวยกยิ้ม แต่เป็นยิ้มที่ดูเศร้า ข้าเกลียดชังความเวทนา และสายตาดูแคลนจากผู้อื่นที่ผ่านมา ชีวิตข้ามีเพียงพระมารดาและอาจารย์เท่านั้น แสงตะวันอ่อนลงไม่ต่างจากแววตา รอยยิ้มขมขื่นพลันปรากฏ ข้าไม่ต้องการให้มีข้าคนที่สอง ในอดีตจึงตั้งใจว่าจะแต่งภรรยาเพียงหนึ่ง ไม่ว่าจะรักหรือไม่ ข้าจะดีต่อนาง และดีต่อสายเลือดของตนเอง นั่นเป็นความคิดของมู่ไปหลิว ก่อนจะได้พบหลิวเยียน และรับรู้ความลับของฟ้าดิน ท่านต้องเป็นบิดาที่ดีได้แน่นอน ฮัวอี้หรานตบไหล่เบาๆ อย่างให้กำลังใจ คนเราก็เป็นเช่นนี้ มีสาเหตุและความต้องการที่แตกต่างกัน ทุกคนล้วนมีสิ่งที่หล่อหลอมตัวตนออกมา สำหรับนางมู่ไปหลิวไม่นับว่าเป็นคนดี แต่ก็ไม่ใช่คนเลวจนไร้ทางเยียวยาฮัวอี้หรานเข้าใจสัจธรรมข้อหนึ่งที่ว่า คนเรามักโหยหาสิ่งที่ตนขาดหาย ชีวิตที่ผ่านมา ครอบครัวนางมิได้ร่ำรวยทว่าเป็นสุข บิดามารดารักใคร่เอาใจใส่นางและพี่ชายอย่างดี จวบจนกระทั่งวันที่พวกท่านจากไปด้วยอุบัติเหตุ นางมีความทรงจำที่งดงามเกี่ยวกับความรักของครอบครัว แต่มู่ไปหลิวไม่มี นางมีพี่ชายที่แสนดี แต่มู่ไปหลิวไม่มีอีกเช่นกัน สิ่งเหล่านี้อำนาจล้นฟ้าก็แลกมาไม่ได้ นางทายว่าต่อให้มู่ไปหลิวได้ขึ้นสู่จุดสูงสุดของใต้หล้า เขาก็ยังจะเป็นเพียงบุรุษผู้โดดเดี่ยวอยู่ดี อันดับแรกเพื่อป้องกันสงครามพี่น้อง ท่านควรจะมีบุตรชายและบุตรสาวอย่างละหนึ่ง นางชี้แนะ ประวัติศาสตร์สอนนางว่าบรรดาหวงตี้มักมีบุตรธิดามากมาย เป็นหนึ่งในสาเหตุทำให้บัลลังก์อ่อนแอและเกิดสงครามภายในของพี่น้อง แต่ข้อดีมีเพียงหนึ่งคือ บุตรคนหนึ่งตายไป บุตรคนใหม่ก็พร้อมรับหน้าที่ แต่ถ้ามีบุตรธิดาอย่างละหนึ่ง ย่อมต้องดูแลเอาใจใส่ให้ดีที่สุด รักถนอมปานดวงใจ แต่ข้อเสียคือ มีโอกาสถูกโค่นล้มบัลลังก์สังหารไท่จื่อได้มาก จากบรรดาขุนนางที่มีอำนาจ หรือควรมีบุตรชายสองคน ฮัวอีหรานเริ่มเถียงกับตนเอง ข้อดีข้อเสียแต่ละหนทางนั้นล้วนละเอียดอ่อน ในฐานะผู้ให้คำปรึกษา นางสมควรขบคิดให้รอบคอบสักหน่อย เลือกได้ด้วยหรือ คิ้วเรียวดุจกิ่งหลิวขมวดมุ่น โลกของนาง การแพทย์พัฒนาถึงขั้นทำเด็กหลอดแก้วได้ด้วยซ้ำ ขอเพียงมีเงิน อยากได้เป๋าเป่าเพศใดก็ล้วนทำได้ทั้งสิ้น นางทอดถอนใจเล็กน้อย เขาถามได้ถูก โลกใบนี้ยังไม่สามารถเลือกเพศบุตรธิดาได้เสียหน่อย หากคลันภรรยามู่ไปหลิวไม่ทะเยอทะยาน ชีวิตนี้มีแต่บุตรสาวจะทำเช่นไร นางเริ่มกลุ้มใจขึ้นมาแทนเขาไม่น้อย หันไปมอง กลับเห็นเขาเพียงอมยิ้ม นี่แหละนะที่โบราณว่า หวงส่างไม่ร้อนใจ ขันทีร้อนใจแทน หรานเอ๋ออย่ากังวล ต่อให้เป็นสตรี ข้าก็จะตั้งนางเป็นไท่นุย ท่านต้องหาภรรยาให้ได้ก่อน ปัญหานี้ดูเหมือนจะเป็นปัญหาแรกก่อนจะมีทายาท ไม่สำคัญว่าจะเป็นไท่จือหรือไท่นุย แต่ฝ่าบาทท่านลืมแล้วหรือว่ายังไม่มีสาวงามในดวงใจ รอยยิ้มฝ่าบาทแคว้นมู่เจิดจ้าประหนึ่งดวงตะวัน มิใช่เราแต่งงานกันแล้วหรอกหรือ ฮัวอีหรานนิ่งงัน นางอุตส่าห์ร้อนใจแทน เขากลับดูไม่ใส่ใจ ทั้งยังหยอกเย้านางกลับ ช่างไม่สำนึกบุญคุณเอาเสียเลย อนาคตของเขาแท้ๆ ยังจะทำเป็นสบายใจอยู่อีก รอก็แต่เมื่อไหร่น้องหญิงจะพร้อมเข้าหอ สามีเองไม่ถนัดใช้กำลังเสียด้วย แต่ถ้าน้องหญิงเหนียมอายสะกิดบอกสามีเบาๆ ถ้าน้องหญิงไม่ชอบบุตรสาว สามีสัญญาว่าจะพยายามจนได้บุตรชาย วาจาของฝ่าบาทแคว้นมู่ช่าง นางผลักเขาตกจากหลังวิหกฟ้าได้หรือไม่ ที่น่าบัดซบที่สุดคือ แทนที่นางจะเอื้อมมือไปผลักเขาตกอย่างใจคิด มือไม่รักดีของนางกลับปิดหน้าตนเอง คล้ายสาวน้อยกำลังเขินอาย อันตราย นางเลยวัยสาวน้อยมานานแล้วนะ ถูกเด็กหนุ่มอ่อนเยาว์กว่าทำให้ใจเต้นตึกตัก ถ้ามีใครทราบเข้า นางจะเอาหน้าไปไว้ที่ใด ฮัวอี้หรานสูดลมหายใจลึก ท่วงท่ากลับมาปกติ ไม่ปิดหน้าเขินอายอีก กล่าวตอบยิ้มยิ้ม ไม่สู้สามีหาหนุ่มรูปงาม มาพยายามช่วยสักหลายๆคน มู่ไปหลิวหัวเราะ สาวเทื่อผู้นี้จิตใจหนักแน่น ทั้งยังฝีปากเป็นเลิศโดยแท้ ไม่ยอมจิตใจเพลียงพล้ำหวั่นไหวแม้แต่น้อย มิน่าถึงครองความเทื่อมาได้อย่างเหนียวแน่น อย่างไรให้สามีลองพยายามก่อน สามีสัญญาว่าจะทำเต็มที่ อ้อ ครั้งนี้เขาถกเถียงไม่เลิกราเสียด้วย หนุ่มน้อย รอให้เจ้าอายุมากกว่าพี่สาวก่อนเถอะ ฮัวอี้หรานโจมตีอย่างตรงจุด นางทราบดีว่าฝ่าบาทผู้มีมุมหยิ่งทรนงตนนั้น เกลียดคำว่าหนุ่มน้อยจากปากนาง คอยดูเอาเถิดว่าเขายังจะมีอารมณ์ล้อเล่นกับนางอีกหรือไม่ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม การถูกหนุ่มน้อยหยอกล้อ เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดกับนาง สตรีผู้มีกิจวัตรว่าจ้างโฮสต์มาเป็นเพื่อนดื่มเพื่อนคุย รอยยิ้มมู่ไปหลิวกดลึก ลืมบอกภรรยาไปว่า ตามหลักแล้ว ร่างนี้อายุไม่ถึง20 เจ้าของร่างสูงสง่าขยับเข้ามาใกล้ ริมฝีปากเฉียดใบหูนางเพียงเล็กน้อย ได้ยินเสียงลมหายใจที่เป็นจังหวะทำให้นางรู้สึกถึงความร้อนเผา เช่นนั้น สามีก็ไม่ต้องรอแล้วใช่หรือไม่ ฮัวอี้หรานใบหน้าแดงก่ำ ปกติควรเป็นมู่ไปหลิวที่เงียบและหยุดเถียงกับนางมิใช่หรือ น้ำเสียงจึงฉุนเฉียวที่ตนเองเถียงแพ้ ทั้งยังถูกหยอกเย้าไม่หยุดอีก ระหว่างสหายไม่ควรล่วงเกินกันให้มากเกินไปนัก ประเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติด ฝ่าบาทผู้นี้นับวันยิ่งรับมือยากอย่างยิ่ง มิน่าท่านแปดสวนหนีถึงเคยถามนางว่ามั่นใจได้อย่างไรว่ามู่ไปหลิวมิใช่หมาป่าราคะ ขอกล่าวอย่างจริงใจ ยามนี้นางไม่มั่นใจนัก เดิมทีก็ไม่ได้รู้สึกว่าหรานเอ๋อเป็นสหายมานานแล้ว ฮัวอี้หรานอยากระเบิดตัวเองตายกลางอากาศ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ